สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของการเตรียมงานสำหรับงานซ่อมประจำปีสำหรับปีนี้ ปีนี้งานก็จะเป็นงานขนาดเล็ก ไม่ใช่เป็นงานใหญ่เหมือนปีที่แล้ว แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ อุบัติเหตุ ที่ร้ายแรงก็เกิดขึ้นได้ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราได้ เตรียมการขบคิด วิธีการที่จะ ลดปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างงาน การทำงานให้ได้คุณภาพแล้วก็ เกิดความปลอดภัยในการทำงาน ก็ขอให้อยู่ในความคิดของพวกเราอยู่ตลอดเวลา ความปลอดภัยและคุณภาพงานนั้น ไม่ได้เกิดจากโชคช่วย แต่เกิดจากได้เราเตรียมการมาเป็นอย่างดีนะนอกจากนี้ ก่อนเริ่มงาน ก็ต้องเอาขั้นตอนต่างๆมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่างานที่เราคิดไว้ล่วงหน้าอาจจะไม่เหมือนกับ สิ่งที่เกิดขึ้นหน้างาน ก็ขอให้เรา ปฏิบัติตามขั้นตอนที่เราคิดไว้ แต่ว่าอาจจะต้องปรับในหน้างานอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ในระหว่างการทำงานก็อาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ เราก็ต้องเตรียม โดยการมีแผนสำรอง หากว่าเราไม่สามารถดำเนินการตามแผนเดิมก็ต้องมีแผนสำรองนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องท้าทายสำหรับปีนี้ก็คือเรามีโควิด -19 เกิดขึ้น ซึ่งจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพอนามัย เพราะฉะนั้น วิธีการต่างๆที่ เป็นการปฏิบัติในระดับสากลก็คือการล้างมือบ่อยๆการใช้ เจลแอลกอฮอล์ การใช้หน้ากากอนามัยในห้องปิด หรือห้องปรับอากาศ เป็นเรื่องที่ได้พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันโรคเหล่านี้ ผมอยากให้พวกเราจบภารกิจ โดยที่ เราไม่ได้เจ็บป่วย เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเรา ได้เตรียมการในเรื่องพวกนี้ด้วยไม่เฉพาะ อยู่ระหว่างการทำงานแต่ว่าหลังเลิกงานแล้วนี่เราก็ต้องปฏิบัติตัวให้เหมือนกับในระหว่างการทำงานก็คือว่าเราป้องกัน การที่จะติดเชื้อโควิด -19 เช่นเดียวกับที่เราอยู่ที่ทำงานครับ พวกเราเวลาทำงานนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย เราอยากจะได้คุณภาพชีวิตที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยมันต้องเกิดทั้ง การทำงาน และสุขภาพ เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่า เวลาเราทำงาน เราควรจะตระหนักอย่างหนึ่งว่า หลักคิดในการตัดสินใจ ก่อนที่จะคิดทำหรือไม่ทำ มันจะต้อง ไม่ตั้งอยู่ใน ลักษณะที่ว่าทำตามอำเภอใจ หรือ ทำตามความสะดวก เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ มักจะก่อให้เกิดปัญหาทีหลัง เราต้องคิดให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะทำงาน โดยที่ไม่ใช้เอาความสะดวกสบายเป็นหลักในการตัดสินใจ ขอให้พวกเรา ปฏิบัติตัว ให้ปลอดภัยจากสิ่งที่ อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็ระวังสุขภาพอนามัยในงานที่จะถึงนี้ ขอบคุณนะครับ